สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่เอนะคะ ในช่วง AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะมาสอนประดิษฐ์กล่องดินสอ2ชั้นค่ะเด็กๆ ค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะแม่เอก็จะเตรียมพวกกระดาษสีต่างๆนะคะ แล้วก็ เป็นกล่องขนมอะค่ะ เป็นกล่องขนมอะไรก็ได้นะคะ เป็นขนาดเท่ากันนะคะ2กล่องนะคะ ก็จะมีปากกานะคะ มีกระดาษกาว2หน้าแบบชนิดบางนะคะ มีคัตเตอร์กรรไกรแล้วก็ปากกาต่างๆนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็นำกระดาษกาว2หน้านะคะ มาแปะติดประกบกล่อง2กล่องเข้าด้วยกันนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะนำ คล้ายๆเป็น แผ่นพลาสติกเป็นแบบโฟมอะค่ะ เป็นแผ่นโฟมพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่เอก็จะวาดเป็นรูปปิกาจูไว้นะคะ จากนั้นแม่เอก็จะ ตัดให้เป็นรูปปิกาจูออกมาค่ะ แล้วก็แม่เอก็จะวาดเป็นรูปปิกาจูแบบต่างๆนะคะ ให้พอดีกับกล่องที่เราจะนำไป ติดใส่นะคะ จากนั้นแม่เอก็จะทำ ฐานข้างในกล่องนะคะ จะมี2ฐานนะคะ 2แผ่นนะคะ เราก็ตัดให้พอดีกับกล่องเลยค่ะ แล้วก็ทำตรงท้ายด้วยนะคะ ไว้กันเขา พวกดินสออะไรหลุดออกมานะคะ ก็จะม้วนติดเข้าไป เฉยๆนะคะ เด็กๆค่ะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ทำ2อันเลย แล้วก็ใช้ เทปใสอะค่ะ แปะนะคะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ นำ กระดาษสี ติดทับอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ 2อันนะคะ ฐานด้านในของเขานะคะ เอาไว้ใส่ดินสอสี นะคะ ได้แล้ว นี่ไง 2กล่องค่ะ ต่อไปแม่เอก็จะใส่กระดาษรองพื้นค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็แปะด้วยกระดาษกาว2หน้าชนิดบางนะคะ แม่เอใช้กระดาษกาว2หน้านี่ก็เพราะว่ามันจะติดและแข็งแรงกว่า แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ แปะลงไปเลยนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆเมื่อได้เสร็จแล้วนะคะแม่เอก็จะนำแผ่นที่เป็นพลาสติกโฟมที่เมื่อกี้นะคะ ที่เราตัดปิกาจูไว้แล้วเนี่ย มา แปะทับอีกทีนึง ก่อนแม่เอจะแปะทับนะคะแม่เอก็จะใส่ ติด กระดาษกาวสองหน้าตรงใต้ของรูปปิกาจูนะคะแล้วก็ตัดส่วนที่ ไม่ใช่เป็นรูปปิกาจูนี่ออกไปนะคะ เพื่อจะได้ติดกับกล่องของเราได้นะคะน้องๆ แล้วก็ ตอนนี้ก็ค่อยๆทำหน่อยนะคะว่าใช้มีดคัตเตอร์นะคะให้ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะบาดมือได้นะจากนั้นก็ ลอกแผ่น ที่เป็นกระดาษกาวสองหน้าออกนะคะแล้วก็จะเหลือที่เป็นกาวเนาะแล้วก็ทำการติดได้เลยค่ะเด็กๆนำกล่องนั้นติดทับอีกทีนึง ถ้าเด็กๆไม่มีเป็นพลาสติกโฟมแบบนี้นะคะเด็กๆก็ใช้เป็นกระดาษสี อย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะแม่เอก็จะวาด โครงร่างปิกาจูที่ตัดออกไปอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เพิ่มมิติให้เขานะคะ เพิ่มมิติให้ปิกาจูหน่อยนี่เนี่ยวาดโครงร่างปิกาจูเลยค่ะ แล้วก็จะได้กล่องดินสอที่ใส่ดินสอสองชั้นแบบไม่เหมือนใครนะคะเด็กๆก็จะมีชิ้นเดียวในโลกเลย นี่ได้แล้ว ไม่เหมือนใครเลย <laughs> นี่แล้วก็จะมีปิกาจูแบบต่างๆนะคะ นี่ กล่องแล้วก็สีหวานน่ารักตัดกับสีเหลืองมาก <laughs> ค่ะ จากนั้นเนี่ยแม่เอกก็จะ ลองนำฐานใส่เข้าไปนะคะ นี่เห็นไหมใส่พอดีเลย นี่การดินสอสีหลุดออกมานะคะ ได้แล้ว แล้วแม่เอก็จะทำ หมวกเขาค่ะใส่เข้าไปนะคะ ฝากล่องเนาะค่ะ เป็นฝากล่องแล้วก็วัดขนาดฝากล่องเลยค่ะ ก็ นำวัด ให้เท่ากับตัวกล่องเลยนะคะ ดูส่วนบนส่วนล่างให้แน่นอนนะคะ แล้วก็นำการตัด ติดกาวไว้เรียบร้อยค่ะ นี่ แล้วก็แม่เอก็จะใช้ ไอ้อะไรล่ะคะ เทปกาวเป็นแบบสีอะค่ะ ค่ะ เป็นคล้ายๆเทปกาวสติ๊กเกอร์แบบสีนะคะ ติดตรง ขอบกระดาษเขานะคะ ฝากล่องนะคะ ตรงไส้ด้านในนะคะ ที่เป็นฐานด้านในนะคะ แม่เอก็จะหักตรงหัวเขานิดนึงนะคะ เพื่อ จะได้การกระแทก ออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะได้ฝาแล้ว เราก็จะปิดฝาเขานะคะ ทำการปิดฝาเลย ดูซิ ดูก่อนค่ะ ดูว่าโดน การ์ตูนเป็นยังไง แล้วก็ทำการปิดฝาเลย แม่เอจะปิดฝาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ค่ะ พอดีเลย แล้วก็จะได้ กล่องดินสอที่ไม่เหมือนใครนะคะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ หรือจะดัดแปลงมันแบบอื่นยังไงก็ได้นะคะ นี่แม่เอเปิดให้ดู นี่เห็นไหมคะ นี่น่ารักเชียว นี่ เราทำกล่องดินสอไว้ใช้เองได้เลย ด้วยกล่องขนมเรานี่ละค่ะ นี่มี2ชั้นด้วยนะ ใส่ปากกา ใส่ดินสอ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกล่องดินสอที่เป็นรูปร่างที่แม่เอทำขึ้นมานะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปประดิษฐ์ เอามาใช้เองได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ เด็กๆ ถ้าถูกใจยังไงก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้แม่เอต้องขอขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ